สาดไป3ลูก เอาเลยครับกัดก้อนไปอีกทีนึง จิ้มไปทีนึงตอนนี้ก็ลดเกาะไปได้อย่างจำนวนมหาศาลนะมันจะลดประมาณ 10% ได้อุปกรณ์แล้วครับผมเดี๋ยวเรารับเลยนะว่าได้อะไรของผมก็ตีได้แค่21 ล้านเองนะไม่ไหวครับผมตีไป3ครั้งอะ21 ล้าน รับเลย เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไซตามะทุกคนด้วยนะแจ๊ะก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีอีกเช่นเคย มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนจัดทีมตีต่อต้านบุกรุกแล้วก็สอนเล่นตีต่อต้านบุกรุกมาครับผมวันนี้เราก็จะมาแบบสาระนิดหนึ่งนะจริงๆก็สาระเยอะเลยแหละวันนี้ก็เป็นการอัปเดต ไซตามะ วันนี้ละอัปเดตก็ประมาณนั้นละมันมีเนี่ยเข้ามาใหม่อ่ะ ไอ เนี่ยสำรวจเข้าไปที่สำรวจตรงกิวอ่ะมันจะมีเนี่ยเห็นปะต่อต้านบุกรุกเข้ามาใหม่นะ ก็คืออันเนี้ย โกเคสึนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนแบบละเอียด ค่อนข้างมากนะที่ผมรู้มานะ อันนี้ผมก็ไปนั่งศึกษามาประมาณสัก1 ชั่วโมงเลยนะอันจริงๆไม่ได้โม้วันนี้มาเริ่มกันเลย ไอ้ต่อต้านบุกรุกเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาวันที่29 เมษายน ละเอียดไปปะวะ ประมาณนั้นมันเพิ่งเข้ามาวันนี้แหละ29 เมษายนซึ่ง การตีมันต้องใช้ใบนะครับผมใบเนี่ย5ชง5แฉกอะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเนี่ยไอใบเนี่ยซึ่งไอตัวเนี่ยตัวใบเนี่ยที่ต้องใช้อะสีม่วงอะ มันมีวันนี้มันแจกมันมีวิธีหาอยู่อะ ใช่เดี๋ยวเรามาบอกวิธีหาเลยวิธีหาแรกก็คือว่า วันนี้นะวันที่29 เมษายนมันแจกเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันมันแจกในกล่องจดหมายอะ ตรงกล่องจดหมายมันไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะเนี่ยขึ้นรูปมันแจกฟรี1ใบวันนี้นะ แล้วก็ อีกวิธีนึงก็คือว่าภารกิจนะ ตรงภารกิจอะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอะรูปประกอบให้ดูนะ มันมีอยู่ไหมเนี่ยมันยังมีอยู่เห็นปะผมรับไปแล้วแหละผมรับไปแล้วแต่ผมขึ้นรูปแบบที่ยังไม่รับให้ดูด้วยนะประมาณนั้นเล่นไอเนี่ยข้างบนให้ครบ100อ่ะเราก็จะได้มาอีก1ใบนะ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือมันจะแจก อยู่ในนี้อยู่แล้ว1ใบก็มี3ใบแล้วตอนนี้แล้วเวลาเล่นหมดก็ซื้อเพิ่มได้อีกใบหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมไปเล่น ID ลองมาจนครบแล้วแหละ ประมาณนั้น วิธีหานะแต่ไม่แน่ใจนะว่ากองจดหมายมันแจกทุกวันหรือเปล่า อันนี้ขอย้ำนะ แต่ไอเนี่ย ภารกิจอ่ะน่าจะแจกทุกวันนะสำหรับความคิดผมนะ ประมาณนั้น ก็มาตั๋วหาจากนั้น แล้วต่อไปก็คือว่าการ รางวัลก็รางวัลก็คือว่าถ้าเราตีครบเนี่ย17 ล้าน34 ล้านอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงเราก็สามารถรับกล่องได้นะซึ่งกล่องเป็น อุปกรณ์แบบใหม่ด้วยนะครับผมเนี่ยอุปกรณ์แบบเนี่ยปะ เห็นป่ะมันจะเขียนเลยแฟตประกายแสงไม่ใช่แฟตเฉยๆก็เป็นอุปกรณ์ดีเลือดก็ดีนะไม่มีสีม่วงกับสีทองอันนี้นะสำหรับกล้องนี้นะ แต่กล้องใหญ่น่าจะมีแหละ จริงด้วยมันมีครับผมแต่เรามาอ่านให้ฟังก่อนนะว่าแฟตทำอะไรได้แฟตก็คือ ถ้าอัตราการดูดเลือดของตนเพิ่มขึ้น 10% speed ของตนจะเพิ่มขึ้น 10% โอ้โหแม่งโกงนะโกงอยู่นะ ต่อไปมือปืนนะครับติด critical เพิ่มขึ้น damage ทั้งหมดทันที 15% เพิ่มพลังโจมตีของตน 8% อันนี้ไม่รู้อะไม่เข้าใจความหมาย อันนี้ก็ กระตุ้นต้านทานจะนำ damage ที่ได้รับ 10% ฟื้นฟู HP โอ้โหโกงอันนี้โกงอยู่ค่อนข้างโกง อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้ก็เป็นการ์ดต่อสู้ทั่วๆไปนะ หรือเปล่าวะอาจจะดีก็จริงอันนี้มันดีมากอะจริงๆแต่ผมว่ามันโอ้โหมันเยอะนะ70 ล้านขึ้นไปนะเยอะมากดูผมตีดิรอบแรกอะ2 ล้าน 13ไอ้2 ล้าน 1 แสนเอง <laughs> กากจังว่ากูประมาณนั้นแหละแต่ผมมีวิธีจัดทีมนะครับผมวันนี้ ตอนแรกผมไปลองเชิงมาก่อนไงว่ามันจะทำยังไงผมไปศึกษามาเลยอันเนี้ยจริงๆโม้ไว้เยอะนะกูมาเริ่มกันเลย วิธีจัดทีมนะ เข้าไปเลยครับผมท้าสู้นะ ทีมแรกอ่ะ ให้เราเอาตัวที่มันแพ้ทางไปเว้ยเห็นปะมันจะขึ้นตรงเนี้ยข้างๆอ่ะตัวที่มันแพ้ทางคือสายเผาไหม้กับสายกัดกร่อนเว้ยให้เราเอาสายเผาไหม้กับสายกัดกร่อนไปทีมแรกนะแต่ต้องเอาตัวกากๆไปหน่อยนะ เพราะว่าทีมที่1อ่ะมันจะอยู่ได้2 turn ทีมที่2จะอยู่ได้2 turn ทีมที่3จะอยู่ได้8 turn นะ ประมาณนั้นทีมที่เอามาเริ่มทีมที่1กันก่อนเลยทีมที่1อยู่ได้2 turn ให้เอาสายกัดกร่อนไปกับสายเผาไหม้ไปเป็นสายที่แพ้ทางอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าทุกวันมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้วันนี้วันที่29 เมษายนเป็นสายเผาไหม้กับสายกัดกร่อนที่โทเกสึแพ้ทางนะซึ่งทีมที่2นี่จะเอาตัวที่สามารถตีบทขยี้เอาลงไปนะทั้งหมดเลยแต่ทีม2ผมอ่ะไม่ค่อยมีตัวเอาง่ายๆเลยเพราะกูแบบตัวมันก็น้อยมันโอ้โหมันใช้เยอะนะตัวเนี่ยใช้เท่าไหร่วะ6 3 18ใช้18ตัว ใช่มาเริ่มทีมที่3กัน ทีมที่3ให้เอาหนักๆไปเลยนะเอาตัวแบบสุดของเราอะที่เราคิดว่ามันสุดๆอะเอาไปเลยนะ ก็ทีมที่3นี้เน้นเป็นตีเดียวนะถ้าใครมีนะเน้นเป็นหน้ากากหวาน โซนิกโบลอสอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะประมาณนั้นแต่ถ้าใคร เห็นภาพไม่ออกก็กดเข้าไปที่ข้ามเซิร์ฟครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะแล้วก็ไปดูอันดับหนึ่ง ว่าแม่งมันจัดทีมยังไงเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้เขามีตัวไงเขาเลยจัดได้ไงแต่เราไม่มีไงครับ เราก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็มา ประมาณนี้สำหรับการจัดทีมอันนี้ผมก็จัดทีมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตีกันดีกว่าไป ผมลืมพูดอะไรไปหรือเปล่านะ มาก็ เวลาในการตีก็ตอนนี้ก็เหลืออีกชั่วโมงฝ่าๆเองนะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปมาครับตอนนี้ไปเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ทีมผมคิดว่าผมจัดค่อนข้างดีแล้วที่ผมมีทรัพยากรทั้งหมดนะไปเลยไปเริ่มกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นฝั่งทางด้านของ ใส่เผาไม้เปิดไปก่อน เห็นบางยันรถเกาะครับผม เผาไม้ไปอีกอันหนึ่งครับผม เบาเสียงหน่อย เรียบร้อยครับ ใส่กัดก้อน เผาไม้ ต่อยไป ฟาดไป เอาละครับ ส่วนกลับมากูแทบหน้าแหกครับ ก็พยายามตีไปเรื่อยๆครับ เมื่อยก็นอน ฟันไปสามเหลี่ยม สาดไปสามลูก เอาเลยครับ กัดก้อนไปอีกทีหนึ่ง จิ้มไปทีหนึ่งตอนนี้ก็ลดเกาะไปได้อย่างจำนวนมหาศาลนะ มันจะลดประมาณ 10% นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับ ตอนนี้ฮีโร่เพชรนอกจอนะครับผมตอนนี้มันลดแค่ 4% นะครับ ดูจากตรงประหลอดนะครับ ที่ผมซูมให้ดูนะ เป็นรูปไฟอ่ะ ซึ่งเราต้องตีให้เต็มนะครับผม มันถึงจะลด 10% นะ แต่ตอนนี้มันลดแค่ 4% ก็กัดก้อนก็เผาไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาครับ จังหวะนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเร่งเวลาให้ดูแล้วกันนะ เร่งเวลาเร่งเวลาเลยเอาจบเป็นที่เรียบร้อยนี่ว่า ไม่ต้องเร่งนะครับ มาครับทีมที่2ก็เป็นสายบทขยี้นะ มันแพ้ทาง เห็นมันจะขึ้นเลขอยู่เนี่ย เลข10อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ ว่ามันจะลดอะไรประมาณเท่าไหร่ แต่มันไม่มีบทขยี้เยอะไงทีมเนี้ยมีสักลูกแตกกว่ามาทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้มีอยู่กับผมเพชรอีกแล้วนะครับผมซึ่งไอแพ้ทางเนี่ยมันลดแค่เอฟเฟกต์ทนทานนะครับผมมันไม่ได้ลดเกราะป้องกันนะผมพูดผิดนะครับในคลิปนะครับผม กลัวกระดูกแตกมาเฮ้ยเลย สวยแล้วไงผมไม่เอาได้ว่าใส่บกยีมา แป๊บนึงเดี๋ยว บิดคิงออกก่อน แทงท็อป ยีนอต ไอฟูบุกินะยายนั้นอยู่แล้วกูไม่เพิ่มแล้วโอ้กูล้วนหมดแล้ว ตัวนี้น่าจะบทขยี้อยู่ บทปะ ไม่บทกระดูกหักหรอวะไม่ได้อ่านเลยนะว่ากูลืมโกลเด้นบอลนะบทขยี้เว้ยแต่ผมเอาไปทีมหลักนะเพราะว่ามันไม่มีตัวจริงๆทีมนี้ก็เดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะประมาณนั้นแหละ จบแล้วครับไม่ต้องข้ามอีกแล้วครับมา ตอนนี้ไม่เห็นปะยังมีเลข8ขึ้นข้างบนนะเห็นปะ ประมาณนั้น รัวแขนโอลาเมด ประมาณนั้นนะครับ สัตว์เต็มที่ล่อเต็มแข้ง สัตว์เต็มที่ล่อเต็มแข้ง เต็มที่ล่อเต็มแข้งตอนนี้ก็ เพิ่งจะ900,000เองครับนี่ขนาดค่าพลังผมล้านกว่านะค่าทีมนะ ก็อาจจะไม่เยอะอะไรมากนะ ล้านแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าจะเท่าเดิมหรือเปล่าแต่นี้มัน8ครั้งเลยนะ เอาละครับโจมตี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 จริงๆจะกดข้ามก็ได้นะถ้าผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นไงความงดงามของตัวผม ไปเดี๋ยวเรากอเวลาไปก่อนเลยครับเวลาต่อสู้ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปีป๊บ โอ้ครับตีไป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 ครับตีไป มาเดี๋ยวเรากดข้ามดีกว่าผมเครียดคอยแล้วไม่ไหวครับครับตอนนี้ก็กดข้ามไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ได้มา6 ล้านนะซึ่งเยอะกว่าเดิม เยอะกว่าเดิม3 เท่านะ อุปกรณ์ไอของพวกนี้ให้เยอะมากนะ ประมาณนั้นนะครับผมกลายเป็น9 ล้านนะครับ ผมมันตีลำบากมากเลยว่ะ ประมาณนั้นก็จัดทีมประมาณนี้แหละ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ผมมาสอนประมาณนี้แหละครับผม กูสอนหมดยังวะน่าจะสอนหมดแล้วนะ ที่ผมรู้มานะประมาณนี้นะครับ การจัดทีมก็ประมาณนั้นนะก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดในการพูดอะไรไปนะเพราะว่าสาระผมไม่ค่อยแต่ผมว่าวันนี้สาระผมก็มานะมาเต็มนะเต็ม10ให้100อะตอนเนี้ย เราเล่นเอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรกันนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามันได้อุปกรณ์หรือยังนะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนฟ้าแล้ว ได้ยังวะ ได้อุปกรณ์แล้วครับผมเดี๋ยวเรารับเลยนะว่าได้อะไรของผมก็ตีได้แค่21 ล้านเองนะไม่ไหวครับผมตีไป3 ครั้งอะ21 ล้าน รับเลย อุ้ยนี่ไงได้ไหม เป็นรูปร่างนี้เหรอวะผมแค่อยากจะมาดูรูปร่างนะ ทำไมกางเกงมันฟิตจังเลยวะ ก็ประมาณนี้นะของที่ผมได้นะ มันก็ ไปเลยครับและก็ถ้าใครรู้อะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมซึ่ง วันนี้ก็ลาไปก่อนเอาเป็นว่าถ้าใครดูจนไอจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอาไปแล้วนะครับผมรักทุกคนนะผมจุ๊บๆนะ